วิธีเข้าโหมด Setting ครั้งแรก ดอกจันสี่เหลี่ยม
Enter administrator information.
1 ถึง 6 สี่เหลี่ยม
1.
วิธีเข้าโหมด Setting ดอกจันสี่เหลี่ยม
Enter administrator information.
ตามด้วยรหัสแอดมิน หรือสแกนลายนิ้วมือแอดมิน ตามด้วยสี่เหลี่ยม
1. Administrator.
วิธีเพิ่มลายนิ้วมือแอดมิน กด 1 กด 1 ใส่ ID 0 ตามด้วยสี่เหลี่ยม สแกนลายนิ้วมือแอดมิน เพิ่มรหัสต่อเนื่องได้เลย ตามด้วยสี่เหลี่ยม ยืนยันรหัสอีกครั้ง ตามด้วยสี่เหลี่ยม แตะการ์ดต่อเนื่องได้เลย วิธีลบข้อมูลแอดมิน กด 1 กด 2 ใส่ User ID ตามด้วยสี่เหลี่ยม วิธีเชื่อมต่อ WiFi กด 3 กด 3 กด 1 กด 1 ไปที่แอปพลิเคชันบนมือถือ เข้าที่แอป กดเพิ่ม Device เลือก WiFi ไปที่หน้า WiFi ของเครื่อง เลือก WiFi ที่เป็น Cloud Home กลับไปที่หน้าแอป เลือก Wi-Fi ที่เป็น 2.4G ใส่รหัส Wi-Fi กด Next
ระบบจะดำเนินการอัตโนมัติ
เชื่อมต่อสำเร็จ
1. Add network users. 2. Delete network users.
เสร็จสิ้น วิธีเริ่มต้นค่าโรงงาน กด 3 กด 4 กดสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยัน